สวัสดีครับหมอเก่ง Channel ครับหลายคนปลูกต้นฝรั่งครับอาจจะมีปัญหาเหมือนที่หมอเก่งเจอนะครับขณะเราปลูกไว้ในโรงเรือนครับเข้ามาแล้วมันจะออกไม่ได้ดูสิครับนี่ บรรยากาศนะครับ เราจะพบว่า เจอปัญหาว่า เพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยนี่ฮะเพลี้ยขาวๆตัวขาวๆนี่แหละครับ วิธีกำจัดเพลี้ยที่สวนของหมอเก่ง Channel เราใช้วิธีออร์แกนิก ธรรมชาตินะครับ ใช้นี่แหละครับ manual มือลูบเลยครับเราอย่าปล่อยให้มันลอยนวลครับเรามารดน้ำมันดูแลมันแล้วก็ค่อยลูบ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 ออกไปครับนี่เนี่ยเพลี้ยพวกนี้ครับ ลูบลูบลูบไปลูกนี้ก็ดิดทิ้งไปเลยครับเราไม่เอาผลผลิตครับ นี่ครับเราอย่าปล่อยให้มันลอยนวลครับตามยอดตามพวกนี้แหละครับนี่ แล้วก็ลูบลูบไปอย่างนั้นเราก็กำจัดมันไปในตัวนะครับเนี่ยเราไม่ให้ปล่อยมันลอยนวลนะครับ นี่ฮะยอดนี้เราเห็นนะครับ แล้วก็เอาลูกทิ้งไว้ก่อนครับยอดมันมีใช่เอาเราเอาทิ้งไปเลยยอดเอาทิ้งไปเลย นี่ครับ ทำแบบนี้เลยครับถ้าเราเห็นเราก็ค่อยๆลูบๆไปเลยครับอย่าปล่อยให้มันลอยนวลครับ นี่ก็คือต้นหลังจากที่ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์นะครับหลังจากเรารูปเราเด็ดใบอะไรพวกนี้ครับนี่ฮะมันก็จะแตกยอดใหม่ครับนี่ฮะเราไม่ต้องไปเสียดายอะไรครับเนี่ย ก็ใช้ได้นะฮะใช้ได้เนี่ยต้นนี้ก็แต่ก่อนก็โดนเพี้ยโดนอะไรพวกนี้กินนะฮะนี่ฮะเราเด็ดยอดเด็ดไปก็แตกยอดใหม่ครับนี่ ติดลูกด้วยเสยเลยติดลูกด้วยติดลูกด้วยยังไม่ได้ห่อครับเนี่ย ติดลูกด้วยเลยครับนี่ฮะเรามือลูบเราก็เลยผลลัพธ์มานะไปดูต้นอื่นก็ได้ครับนี่แตกใบใหม่เลยนะครับต้นนี้หมอเก่งรูดใบออกทิ้งหมดเลยครับหลังจากโดนเพี้ยทำลาย เนี่ยแตกใบใหม่ออกเลยครับนี่ต้นนี้ก็ แตกใบใหม่ออกเลยครับ นี่ฮะ เราใช้วิธีแบบแมนนวลตามธรรมชาตินะครับใช้มือนี่ เห็นไหมฮะ แตกใบออกใหม่หมดเลยเห็นไหมครับหลังจากเราใช้มือลูดนะครับเราอย่าปล่อยให้มันลอยนวลนะครับอ้าวยังเหลืออยู่นี่หว่าเนี่ยเราก็ค่อยๆลูบไปครับเนี่ย มีมาก็มาเลยเราก็ลูบลูบลูบมันไปนี่ฮะแตกยอดใหม่สวยงามเลยนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับวิธีกำจัดเพี้ย ค่อยๆทำไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ